แหวนแก้วประกายรุ้งสหชาติร่วมกับปวกทองค่ะ แหวนวงนี้เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ มีขนาดเม็ดอยู่ที่ สองคูณสองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทรงเรือนกลมนะคะ มีแกะลวดลายด้านข้างทั้งสองด้านค่ะ นี่คือท้องแหวนนะคะ เราจะเปิดท้องแหวนไว้ค่ะ แก้วโป่งข่ามเราจะไม่ปิดท้องแหวนนะคะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วที่สหชาติร่วมกันระหว่างแก้วกาบรุ้งและปวกทองค่ะ ได้อิทธิคุณของแก้วสองประเภทนะคะ นำมากลิ้งกับแสงเราจะเห็นค่ะว่ามีประกายรุ้งเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นกาบแผ่นใหญ่ๆ อยู่ด้านในแก้วสะท้อนออกมาเห็นสีรุ้งสวยงามชัดเจนค่ะ เป็นแก้วที่ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ ปัจจุบันการพบเจอแก้วประกายรุ้งค่อนข้างที่จะยากมากยิ่งขึ้นค่ะ และยิ่งเป็นรุ้งที่มีสีสันสวยงาม เป็นกาบรุ้งแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ก็ยิ่งเจอยากค่ะ ขนาดเม็ด สองคูณสองจุดห้า เซนติเมตร เหมาะสำหรับที่จะใส่นิ้วกลาง หรือว่านิ้วชี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปวกทองค่ะ แหวนวงนี้นะคะก็จะได้อิทธิคุณของแก้วด้วยค่ะ แก้วปวกทองและแก้วรุ้งนะคะ ตรงปวกทองนะคะ ด้านล่างตรงนี้ของปวกทองก็ยังมีกาบรุ้งอยู่เช่นเดียวกันค่ะ นำมากลิ้งกับแสงนะคะ ก็จะเห็นค่ะว่าด้านข้างของปวกทองก็จะมีแผ่นรุ้งเหมือนกันค่ะ แหวนวงนี้ถือว่ามีประกายรุ้งที่สวยงามนะคะ อยู่ตั้งแต่ด้านล่างจนถึงด้านบนเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแก้วประกายรุ้งที่ร่วมด้วยกับแก้วอื่นนะคะ แก้วประเภทอื่นก็วงนี้มีความสวยงามค่ะ และที่เห็นตรงนี้นะคะเป็นกาบเช่นเดียวกันค่ะ เป็นกาบใสๆนะคะ กลิ้งกับแสงค่ะ สวยงามชัดเจนค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแหวนวงนี้ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามกับแอดมินได้โดยตรงค่ะ โดยที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ วงนี้ถือว่าเป็นแก้วที่มี ประกายรุ้งชัดเจน สวยงามนะคะ และยังได้อิทธิคุณของแก้วปวกทองด้วยค่ะ กลิ้งกับแสงนะคะ จะเห็นว่ามีประกายรุ้งแผ่นใหญ่ๆสวยงามมากเลยค่ะ ถ้าหากท่านชื่นชอบนะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ